นะ ถาดจะขยับมาได้แล้วนะ
สวัสดีครับนะครับ พบกับช่องวิชัยครัวบ้านทุ่งเหมือนเดิม
สวัสดีเจ้ามากินข้าว
มาม่า
นี่เครื่องปรุง
มีมาม่ามีซุปกระดูก
เครื่องปรุง ใส่พริกสักหน่อยก่อน น้ำตาลได้บะใส่ละ
พริกนี่ หมดเลย
โอ้บะใส่หมด มันเผ็ด ไม่ได้กินมาได้ละ นี่ถ้วยบะเริ่มเทิมนี่นะเจ้าสี่สิบบาทได้ลูกชิ้นเห็นเยอะเลย แต่บ้านอีน้องของห้องเกาเหลาเนาะ สั่งย้ายเปิ่นมีเครื่องในตัวเอง โอ้ยคุ้มขนาดสี่สิบบาทนี่นะเป็นกรุงเทพนี่เกือบร้อยอ่ะ ชิมก่อน อืม ซุปหอม
มีกุ้งกุ้งอันนี้กุ้ง ไข่
นี่น้องกินข้าววะเนี่ยหิวข้าว โอ้พริกย้ายเป็นเพชรเด้อนี่
ไก่อยู่นั่นขนาด
ซุปกระดูก
เริ่มถ่ายคลิปปุ๊บเอาเลย ตอนต้มตอนอย่างนี้กินนั้นเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมันเป็นธรรมชาติดีเนาะ
เหมือนหู้เวลา บะไก่กับหมา
ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์อย่างเลย
บะหมาก็ค้น คนก็ลด
อืม อร่อยอ่ะ น้ำซุปออกหวานๆนิดนึง เครื่องปรุงนี่ก็จะมีพริกป่นนะเจ้า ถั่วน้ำตาล
ทำทำ
พริกส้ม พริกน้ำแดงอันเนี้ยอีน้องชอบกินนี่แต่ น้องใส่ก๋วยเตี๋ยว สี่สิบบาทบ้านเฮานี่อย่างเยอะ
หวานจวบ น้ำซุป
อืมหวานกระดูกนะ จิ้มหน่อย
อืม จีบได้ ไข่ สวัสดีวันเด็กครับ
สุขสันต์วันเด็ก ลูกบ่าวให้ไปแอววันเด็กคนน่ะมาจะชวนกินมาม่าด้วยกันครับ
วันเด็กยังเบ็ดบะมีให้นั่น
จอมเบ็ด มาออนบาเดียวนี่เปิ้นฮิตจอมเบ็ดกันก็จะ แต่ก็ได้โอ้เมื่อนานได้ ไปหาคบหากินก็สนับสนุนอยู่แต่ว่า กลัวเกิดแบบอุบัติเหตุเนาะ
ใส่
ค้างน้ำ ละอ่อนน้อยมันยังบ่มีวุฒิภาวะจ้ะ เวลาเกิดอุบัติเหตุอย่างขึ้น กลัวแบบบ่มีสติเหมือนเหมือนเฮาอะจ้ะเวลาเฮาปะเหตุการณ์อย่างแบบ น่าตกใจเฮายังแบบสติแตกเนาะแล้วละอ่อนอะเฮาก็เป็นห่วง กลัวไปตกน้ำตกตายอะค่ะ อ่าใช้จ้อนกลางไง
น่าจะเป็นลูกชิ้นหมู โอ้ช้อนกลาง
อืม
อืม
อืมอืมเสียมารยาทอีกแล้ว
ช้อนกลาง
ใช่ตักเองนี่ <coughs> วันนี้ขอเป็นคนภาคกลางหนึ่งวัน กินข้าวกินข้าวเจ้ากินข้าวสวย
งดหลากงดซา
ดีค่ะความไส้ก่อน อันอยากเต็มท้องอ่ะ
กุ้งก็มีเนอะ
อืมโอ้ยดีขนาด
อิ่มแน่นอน เมนูเนี่ย จุกยกยกจุกจุกยกยก
อืม
เฮ้ย แง่นเลยครับแง่น อืม ช่ำช่ำ อืม
อ๋อจะตำกุ้งสดได้ตำสักเตี่ย อืม โต๊ะบอกกินข้าวกะ เกาเหลา มาม่า ถุงหน้าห้อน
อืม
เจ้าเนี่ยมันบ่ค่อยอยู่ต้องแต่ถ้าคนที่เขากินจนชินอ่ะ เขาอยู่ได้จ้ะ แล้วก็ ข้าวเจ้ามันก็จะชีบ่อยเนาะเหี่ยวบ่อย
ไข่
ใช่
หลายอันเหนือไส้อะ
อืม อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิชัยครัวบ้านทุ่งให้ตัวนะครับสวัสดีครับ